ขอกราบสวัสดีครับผมก็อยู่กับช่องเอิร์ชเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีตาเดียวนะครับ วันนี้ก็จะเป็นผีกระสือนะครับ ที่ผมจะมาเล่นใน EP 2 นะครับ EP ที่แล้วคือก็นะครับไม่มีแล้วปะกดเลยเลย ภารกิจของผมคือต้องทำให้ได้นะว่าผมจะรอดไหมนะครับผมนะ โอเคเรามาง่ายๆนะผม เอ๊ะเหมือนเดิมนะทำสเต็ป ก็เอาของนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าฮะ หนังสือ คืออะไรอ่ะ อ๋อแบบ อ๋อ ไอ เอาค้นก่อนนะครับ โอเค มันจะไม่มีนะผมนะ เปิดก่อนเดี๋ยวเราได้ลื้อนะครับผม โอเค คือผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็พยายามมาทำคลิปให้บ่อยนะครับ แต่ผมไม่ว่างอะดิ นะครับ เหมือนจะอาทิตย์นี้คือไม่ได้ลงแหละคือลงคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ไม่ได้ลงเลยตอนนั้น หายเป็นเดือนเลยขออภัยนะครับ โอเค เหมือนจะได้เลื่อยครับ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับ โอเค ขออนุญาตดูก่อนนะผีตอนนี้อยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างนะครับ เหมือนผีอยู่ข้างล่างเราก็ ห้องเรานี่หว่าตรงนี้เราก็เลี้ยวมาจะเจอ อะไรไม่รู้เหมือนจะของดีอยู่โอเค เออตาของดีครับ ตานี่คือสำคัญมากนะครับโอเคแล้วก็ จะขึ้นมาจากเอนี่ไม่เอานะ โอเคไม่อยู่นะครับ มันจะมาแล้วว่ะเฮ้ย มาไวจังเกิน ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ตอนนี้โล่งๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม โอเคเรื่อยๆ โอเคน่าจะไปละ เราก็ห้องนี้คือห้องนี้เป็นทางจบเกมนะไอห้องขาวๆนะครับ ขึ้นมาบนชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละไฟขึ้นอย่างงี้ ดูก่อนผีอยู่ไหน ชิบหายละผีอยู่ชั้นเดียวกัน ชัวร์เลยเนี่ยมันอยู่ชั้นเดียวกับผมนะครับ แล้วผมก็ขึ้นมาด้วยไงเวอะไรต่ออะไรแล้ว โอเคได้ถุงเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ตายตายตาย ไปยังเอ่ยจะไปแล้วแหละ โอเคไปแล้ว แล้วนี่อะไรยาแล้วก็ โอเคมันมีอะไรครับ ตอนนี้เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ห้องเดิมเฮ้ยกลับมาห้องเดิมดิเฮ้ยไม่เอา ตอนนี้เราได้มา6 ชิ้นนะครับ คือรีบหาก่อนโอเคได้มาอีกนิดนึงได้รหัสหนึ่งอะไรอย่างนะครับ โอเค โอเค เหมือนจะได้เลขอะไรบางอย่างนะครับ สวย ได้ถุงอีกหนึ่ง โอเค ได้มาแปดนะครับ เดี๋ยวเราเอาไงดีวะ ชิบหายละ ของก็ไม่มี แอบในไหนบ้างเนี่ย ไม่ได้ด้วย ตายห่ามแล้ว ใจผมก็ไม่อยากจะเล่นครับ เกมนี้มันหลอนๆนะครับ ขออนุญาตลงล่างแล้วกัน ผีไม่อยู่แล้วตอนนี้ โอกาสที่ผมจะรอดคือ 10 10 10 นะครับ มันอยู่ข้างบน เออ ใช่ อยู่ข้างบน เราก็ลงล่างอะดิ มีอะไรให้กลัวนะครับ <laughs> มีอะไรให้กลัวครับพี่น้อง จะเจออะไรมั่งก็ตามสเต็ปเกมนะครับผม โอเค ได้มา 10 ชิ้นละ ขายอีก 10 ตอนนี้เราต้องเก็บดวงตาไว้เยอะนะครับ ตอนนี้ มันยังอยู่ข้างบนนะ ไม่ลงมาเลยนะครับ เราก็ชิวๆเลยนะครับผม ถ้าเรากดวิ่งตอนนี้มันไม่ได้นะครับ มันต้องเจอผีก่อนนะ ค่อยกดวิ่งนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> เออ ไม่มีอะไรครับ แค่ผมพูดเล่นๆ เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ได้ตามันอีกหนึ่ง ตอนนี้เราขาดถุงอีกแล้ว ไข่เก้านะครับ ตอนนี้ที่จะจบเกมได้นะครับ ตอนนี้ผมขายเก้านะครับ โอเค ได้อีก 13 นี่ตรงนี้มีไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้ทางขึ้นนะครับ จำไว้ ผีไม่ลงมาใช่ไหม อย่าลงมาตอนนี้นะ ลงมาตอนนี้บรรลัยนะเว้ย เอาชิบหายละ ผีลงมาละ เฮ้ย เชี่ย แพ้เลย คือสะดุ้งเลย